เครื่องดูดน้ำขนาดเล็กอยากจะมาแนะนำให้เป็นทางเลือกเหมาะสำหรับเกษตรกรที่ต้องการยกต้องการเก็บง่ายๆ สะดวกสะดวกอาโน
PA150
ข้างในเปิดลังมานะครับ ชุดกรองชุดข้อต่อ ขนาดปากนิ้วครึ่งเครื่องยนต์ 3 แรงม้า ความจุถังน้ำมัน 1.4 ลิตร ใช้ได้ชั่วโมงครึ่ง น้ำหนักประมาณ 12 โลครึ่ง สะดวกยกน้ำจะได้ 14,000 ลิตรต่อชั่วโมงครับ เน้นน้ำแรง น้ำมันเบนซินเป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะ งานดีมาก น้ำมันเครื่องก็ใช้เบอร์ 10W30 ยกโช้คมาแล้วนะครับ เปิดน้ำมันเรียบร้อย ยกคันเร่ง น้ำถือว่าแรงมาก ไว้ใจได้เลยนะครับ ตรงนี้คันเร่ง เราก็จะเบาๆหน่อยก็ได้เหตุผลที่ผมบอกว่าผมอยากให้ลูกค้าเนี่ยแถมสายให้แถมที่รัดออบิทให้คือ มันสามารถใช้มือหมุนถอดได้ สมมุติลูกค้าใช้งานเสร็จก็เอามือหมุนออก สะดวกครับ อันนี้ผมแถมให้ ใครสนใจก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ